โอเคครับก็สวัสดียามบ่ายนะครับก็ อย่างที่ ถามมานะครับก็ต้องรีบตอบก่อนนะครับเมื่อยังมีโอกาสอยู่ตอนนี้นะครับ ขอเวลาเช็คสัญญาณนะครับสัญญาณแล้วก็ นะครับดูเสียงว่าเป็นยังไงบ้างครับเน้นย้ำว่าที่ดูกันไปนะครับรบกวนช่วยทุกครั้งนะครับผมขออนุญาตบอกล่วงหน้าว่าที่ผมออก ไลฟ์สดนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ท่านทั้งหลายพอเปิดเห็นผมปั๊บนะครับรบกวนช่วยตอบทีว่านะครับว่าสัญญาณภาพชัดเสียงชัดหรือไม่นะครับผมจะได้ไปต่ออย่างอื่นได้อีกหนึ่งครั้งนะครับก็รบกวนทั้งหลายตามนี้หน่อยนะครับงั้นถ้าเกิดขึ้นมาเห็นปั๊บนะครับรบกวนช่วยบอกปุ๊บว่าโอเคนะภาพชัดเสียงชัดดี ไปได้นะครับ งั้นผมต้องเช็คจากที่อื่นอยู่เรื่อยๆนะครับเช็คจากมือถือมั่งนะครับ เดี๋ยวเสียงไม่ตีกันแล้วก็มีเสียงแทรกหรือไม่นะครับรบกวนช่วยบอกทีหนึ่ง ไม่มีใครตอบมานะครับคุณ โอเคครับคุณปูโอชัดเจนนะทั้งสองอย่างนะครับ คุณจินนิยาจากสุราษฎร์นะครับ คุณปุ๊บปับเน็ตเวิร์กชัดเจนโอเคครับคุณธัญมาศ คุณณัฐพรนะครับคุณเสิร์ฟ ครับงั้นเราจะได้มาดูกัน ตรงนี้นะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกครับที่ได้เห็นตอนนี้นะครับก็คือเป็นภาพของพายุ ใหญ่ๆสองลูกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับว2ว2มีอะไรครับมีอะไรครับ
ตั้งกล่องมาหาค่ะ
เดี๋ยวขอสักครู่นะกำลังถ่ายทอดสดอยู่แป๊บหนึ่ง15 นาที นะครับ โอเคขออนุญาตครับ นี่ขอดูนะครับว่าณจุดนี้ท่านเห็นไหมนะครับคือใหญ่ๆ2ลูกนี่คือข้อมูลณวันที่9ที่มาดูการก่อตัวจากวันนี้นะครับท่านเห็นว่าครับลูกนี้ปล่อยไปนะครับเรามาดูเนี่ย การเกิดลมหมุนขึ้นมาก่อนพายุและพายุ2ลูกมาเมิร์จเข้าหากันถามว่าลูกแรกนี่ยังจะเบาหน่อยแต่ลูกที่2นี่น่าจะหนักกว่านะครับ อันนี้วันที่30นะฮะต่อวันที่1นะครับการม้วนตัวของลมต่างๆเนี่ยจากขวามาซ้ายนะครับแปซิฟิกมาเนี่ย เริ่มเห็นชัดๆว่านะครับมีการต่อเนื่องมาเรื่อยๆในขณะที่ขั้วสนามโลกเนี่ยฮะก็ชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนขึ้นเหนือลมเริ่มมีเรือหมุนมาแล้วนะครับ แล้วดูตรงนี้ครับกลุ่มฝนเริ่มมาแล้วกลุ่มลมหมุนเริ่มมาแล้วนี่ก็กลุ่มลมหมุนนะครับมาอีกหนึ่งนี่มาอีกสองนะครับถึงแม้ว่ามันจะเกิดดับเกิดดับไปเนี่ยแต่ว่ามันจะต่อเนื่องตามกระแส นะครับชัดเจนมันหยุดไป นะครับอันนี้ก็มีหนึ่งอันนี้ก็มีสองแต่ตรงนี้ก็รวมตัวกันแล้วนะครับเมื่อวันที่3เนี่ยรวมตัวกันตรงนี้ก็เริ่มมีการรวมตัวกันแล้วอีกอันหนึ่งเหมือนกันเนี่ยตรงนี้ก็ยังมาอยู่ตรงนี้ก็ยังมาอยู่ดังนั้นการมาต่อเนื่อง เห็นไหมครับ เนี่ย เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมาวันที่4นะครับแล้วพอมาวันที่5นะครับการก่อตัวของลมพายุสองลูกนี้ไกลๆก็ยังมีอยู่นะครับในขณะที่ตรงนี้นะครับ1ลูกนะครับลูกที่2ลูกที่3เดี๋ยวสองตัวนี้ครับจะเมิร์จเข้าหากันคือรวมกันเป็นลูกใหญ่ นะครับเนี่ยอันนี้มาวันที่6นะครับที่ผมบอกว่านะครับเริ่มมาทางพื้นที่บริเวณนี้เริ่มก่อตัวไหมอันนี้ก็2ลูกนะครับเริ่มรวมมาหากัน นะครับงั้นข้อมูลตรงนี้ที่รวบรวมมาปั๊บเนี่ยไกลๆก็มี1 2 3ประมาณนี้ถ้าดูคร่าวๆตอนนี้ก็ประมาณ5ลูกนะครับต้องบอกว่างั้นช่วงต้นนะครับเนี่ยพอวันศุกร์ที่8เห็นไหมฮะลูกใหญ่ขึ้น2ลูกนี้รวมตัวกัน งั้นพอศุกร์ที่8ใช่ไหมครับ แล้วก็มาต่อที่9สัญญาณแทรกไม่ทราบจากอะไรนะครับ เห็นไหมครับงั้นตอนนี้ณ จุดนี้เราพบว่าครับมีอยู่หนักๆนะครับที่เข้ามาถึงเวียดนามงั้นตรงนี้มันมีอิทธิพล ไฟฟ้าอาจจะดับนะครับก็เอาเท่าที่ไปได้นะครับ เท่าที่ไปได้ นะครับ เนี่ยมาสองลูกนี้มาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีคร่าวๆหน่อยๆนะครับแต่ที่แน่ๆครับนี่ยังมีอยู่นะครับงั้นที่บอกว่าช่วงของต้นเดือนวันที่10เนี่ยก็คือว่าสองลูกนี้ก็ต้องเข้ามาพื้นที่ที่แน่นอนนะครับทีนี้ก่อนที่ไฟฟ้าจะดับนะครับมาดูตรงนี้ครับ ทางนาซานะครับก็ออกข่าวว่าตอนนี้ตัวของ โลกเราเองเนี่ยมีการปล่อยพลังงานออกมานะครับ ปล่อยพลังงานออกมา มีซอสช่วยสตาร์ท สักครู่นะครับกระแสไฟตกอยู่ นะครับ ว่ามีพลังงานนะครับซึ่งโลกเรานะครับปล่อยอิเล็กตรอนบีมขึ้นไปทำให้เกิดแสงออโรราโดยที่ไม่มีพายุสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ นี่คือตัวพลังงานนะครับที่ปล่อยออกไปปั๊บกระทบกลับมาเข้าหาโลกก่อให้เกิดนะครับมีแสงสีเขียวออโรราเช่นเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้มันไม่ได้มาจากพายุสุริยะก็เกิดได้เช่นเดียวกันและถ้าท่านจำได้ครับเมื่อของเก่านะครับ ที่มี นี่ปิดก่อนนะครับ ของเก่าที่มีเรื่องของเนี่ยครับคือ ฟ้าผ่านะครับฟ้าผ่าจากล่างขึ้นบนจำได้ไหมครับไฟฟ้าดับเรียบร้อยแล้ว นะครับฟ้าผ่าจากล่างขึ้นบนนี่เป็นการปล่อยพลังงานจากเปลือกโลกขึ้นไป ด้านบน นะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้งั้นโลกเราปล่อยพลังงานนะครับจากในโลกออกสู่นอกโลกถ้าเรามาดูในส่วนของ นะครับตัวโลกเองเนี่ยอย่าลืมว่าครับแนวสนามแม่เหล็กโลกนะครับเป็นการปล่อยจาก ซีกโลกใต้ไปหาซีกโลกเหนือนะครับ ต้องคอยสักครู่นะครับเพราะตอนนี้ น่าจะมีปัญหาเรื่องของการ ไฟฟ้านะครับที่ดับไป ไม่เป็นไรครับอ๋อ